สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกจ้าตรงไปแล้วเลี้ยวขวาค่ะ นะคะ ก็ไปสัมภาษณ์ก่อนนะคะ ก็มี FC มาจากร้อยเอ็ดเนาะ โอ้มาจากร้อยเอ็ด เบิ่งรถเด้อ พ่อใหญ่เจ้าก็เคยกินบ่เขียดขาค่ำ เขียดขาค่ำ <laughs> เคยเห็นแต่ไม่เคยกิน นะคะนะคะ เจ็ดสิบสามนะคะ ป้าคำใสจะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ก็ จะให้ดูเสื้อผ้านะคะทำคลิปขายเสื้อผ้านะคะ ตัวละสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ ตัวใหญ่นะคะ หน้าอกห้าสิบนะคะ นี่หน้าอกห้าสิบค่ะ ก็มีแต่ตัวสวยๆนะคะ อันนี้เพิ่งตัดมานะคะนี่ สีสวยเลยนะคะสองร้อยห้าสิบพร้อมส่ง หน้าอกห้าสิบนะคะ ตัวนี้ นะคะ นี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นนะคะ มาใหม่แล้วค่ะ ตัดมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ก็มีแต่ตัวสวยๆนะคะ เนาะ อันนี้ก็เสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุม เสื้อคลุมผ้าขาวม้าค่ะสองร้อยห้าสิบนะคะ สีสวยๆสีเหลืองสีอะไรได้หมดค่ะ สีม่วงก็ยังมีนะคะ สีเขียวสีอะไรก็ได้หมด กางเกงก็มีนะคะ กางเกงสั้นกางเกงยาวนะคะ ก็ชุดปฏิบัติธรรมก็มีค่ะ ชุดแสกก็มีนะคะ ชุดแสกก็มี สีขาวนี้ก็ อยากให้หมดค่ะ เพราะว่าระมัดระวังยากซะเหลือเกินนะคะ อันนี้กางเกง ขากล้วยนะคะ อันนี้ก็ผ้าถุง สีดำเอามาลำด้วยกันนะคะเนี่ย สโรงนี่ก็ได้นะคะ สโรงก็ได้ค่ะ ผ้าถุงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสื้อก็ได้นะคะ เสื้อผู้ไทยนะคะ ของผู้หญิงผู้ชาย ได้หมดค่ะ สีขาวก็มีนะคะนี่ สีขาวก็มีค่ะ สีเหลืองก็มีนะคะ
นกอยู่ในป่ากันบอก
ข้าวเชิญค่ะ คนร้อยเอ็ดนะคะ
คนร้อยเอ็ด
สีเหลืองสีผ้าฝ้ายแท้ก็มีนะคะ
ไอ้สดเลยเหรอ
ค่ะไล
ตัวเท่าไหร่คะ
โอ้ยเอาแบบเป็นชุดนี่ก็ชุดละห้าร้อยค่ะ ตัวละสองร้อยอันนี้สามร้อยนะคะ
อืม อืม
ผ้าคามแบบพิมพ์ลายสามร้อย
นี่ก็สามร้อย
ร้อยห้าสิบค่ะ
อืม
สโลงเป็นผืนแล้วนะคะ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบค่ะ มีทุกเบอร์นะคะ อันนี้สีขาวนี่ก็มีทุกเบอร์นะคะ นี่แบบปฏิบัติธรรมก็มีนะคะ สีขาวผ้าอย่างดีนะคะ จ้า
สวยสวยทั้งนั้นเลย
จ้า กางเกงก็มี กางเกงขากล้วยชุดแสกก็มีนะคะสองร้อยห้าสิบ
อืม
กระเป๋าสองข้างเลย สวยมากเลยนะคะ
โทษโทษ
จ้ะมีกระเป๋าสองข้างเราปรับด้าน ด้านหลัง
เนี่ยเท่าไหร่
สามร้อยค่ะ
เหมือนกันเหรอ
จ้ะ พอ
ชมกันนะคะ
จ้าส้มเลยค่ะ
มาเยี่ยมลุงพลค่ะ
จ้ะ
ลุงพลก็ไม่อยู่ให้เยี่ยม
มาอยู่ อันตัวนี้จะร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบผ้าหมักโคนทุกตัวค่ะ ตัวใหญ่ตัวเล็ก
น่าใส่เหมือนกันนั่นเนี่ยเนาะ
จ้ะ
นี่ตัวเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบตัดเองค่ะนี่นะลองซื้อผ้ามาตัด
เหรอ ลดได้ไหมเนี่ย
สวยนะคะ
ลดได้ไหม
โอ้ย
ลดให้หน่อย
ได้ สิบห้าบาทเองค่ะ
ลดให้หน่อยมาเยี่ยมลุงพล
เออมาเยี่ยมลุงพลนั่นแหละ เอาลดห้าบาทปะเอาได้สิบบาท
อืม ลดน้อยโพดแท้
เอา
สักร้อยหนึ่งสักร้อยหนึ่งจะเอาอยู่
สิให้ลดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ บ่ได้ค่ะบ่ได้ผ่านี่จ้ะ เพราะว่าตัดมาเป็นสี่สิ
อยากซื้อไปเป็นอนุสรณ์ลุงพลเหรอวะ
โอ้ยก็เอาผ้าขม่ามาโค่นนี่ดี ก็ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี มาจากร้อยเอ็ดนะคะ มาจากร้อยเอ็ด โอ้
คุณนัทอะไรเนี่ยนัทเทียนัทเทียนเหรอคะ สบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะมากินหัวน้ำกัดเด้อ
ไทยร้อยเอ็ดเนี่ยคิดว่าจะได้ขายสักอันไม่ได้ขายเลยนะคะ
แหมเมื่อเช้าก็ไปแล้วนะจ๊ะรวยแล้วนะจ๊ะ
ไปแล้วค่ะ
แม่บ่ใหญ่ห่านไปอยู่บางเยียงบ่เฮา
ไป ยกไปโลดขี่เครื่องบินถูกไป
<laughs>
ยากหยัง
เมื่อเช้าพี่
กินอีหยังก็เป็นตาแซ่บ
นี่คือหมกม่วง แซ่บ
เมื่อเช้านี้ไปโฆษณาไงบอกไปช่วยป้าคำใสเด้อเด้อ
โอ้ย
คุณสุภาดา
ขอบคุณ
ไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าต้นอ้อไม่ค่อยได้อยู่ค่ะต้นอ้อไปแสดงต้นอ้อมีงานแสดง ต้นอ้อมีงานหมอลำต้นอ้อก็ไป
เขาเป็นซุปตาแล้วค่ะ
ต้นออก
อุสาธุสมพรปากแม่ติ๋วเด้อ
เขาเป็นซุปเปอร์สต
ต้นอ้อมีงาน
เอ
าร์
ล่ำต้นอ้อก็ไปจังซี่นะคะพี่น้องบ่ค่อยได้อยู่
อ
เพราะว่าแกติดโควิดมานานแล้ว
โควิดสามปีเนาะโอ้ยใจหายได้ว่ามาแล้วก็ได้
<laughs> อ้าวเมื่อใดมันสิเบิด
โอ้
บ่เบิดดอกแม่มันต้องอยู่นำเฮาตลอดชีวิต
ย
โอ้ย
ไม่เดี๋ยวมันมีสายพันธุ์ใหม่มา
เมื่อไม่ไม่ใช่เพราะว่าเขาป่วยเขาเขาปล่อยโควิดนี่
นะ
คือเขาไม่อยากให้เราคุยกัน
คุยคือเก่ามันล่ะนี่ยังมาคุยนำตัง
อืม
<laughs>
ที่นี้นะคะ คือคือว่า
สวัสดีค่ะคุณนกแก้ว
อืม
เป็นก้อนๆคืออีหยัง
อื ม
เป็นก้อนๆก้อนใส่ละแม่
<laughs> ทนไม่ได้แล้วนะ
ทนไม่ได้ทนไม่ได้เห็นไหมเห็นไหม
ก้อนหยังแม่เซฟนี่แก้วแม่
เห็นไหมทนไม่ได้เห็นไหม
ก้อนหยังค่ะแม่เซฟ
บอกแล้วว่าต้องทนไม่ได้
แม่เซฟบอกเป็นก้อนก้อนก้อนอีหยัง
ทนไม่ได้ค่ะ
อืม
ฮะ เป็นก้อนก้อน
อย่างนี้ฝรั่งเข้ามาเยอะค่ะ
ฝรั่งเข้ามาเยอะเออ มาโหลด
มาโหลด
ฝรั่งเข้ามาเยอะๆเลยแล้วรวยๆด้วยนะจะได้พาน้องอ้อไปหารวยๆเลยนะมีซื้อเครื่องบิ
เออ
<laughs>
นได้นะ
แม่เซฟหาผัวฝรั่งให้หนูหน่อยดิ
ถ้าไม่รวยก็ไม่เอาอะ
ติ๋วน่ะมันเขาใส่อะไรก็สวย เพราะว่าเขาไม่อ้วนนะ เนาะ
อ้าว
คือเซฟได้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ ถลายไปเลย กินแล้วไม่รู้จักอิ่มมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่รู้เหมือนกัน เอา
อืมอันเนี้ยขอใส่ผงชูรส
แม่คือวางสั่น แม่บ่ฮู้ แม่ถามหนูอีหยังก่อนก่อน
อืม
ยังก้อนๆ อันนี้ เขาเลยบอกก้อนๆ
พี่แจ็คบอกคุณแจ็คกี้บอกคุณเป็นอะไรโอ้เป็นอะไรกับ เป็นลูกศิษย์เพิ่นค่ะ เพิ่นเสียแล้วตัวค่ะ อ่าพ่อครู่ท่องเจริญกับพ่อครู่เคนเพิ่นเสียแล้วค่ะ พี่น้องเสียได้สี่ปีห้าปีแล้วค่ะ
เราน่ะ
ไป
อายุอีกห้าปีเราจะทำยังไงเนาะ
ไม่ต้องพูดเลยแม่คำใสไม่ต้องไปพูดกันนะ
ขายอะไรอ้อไม่ได้ฟัง อ๋อ ขายสบู่แม่
จะไปพูดทำไมล่ะคะแหม
ก็
หนูขายสบู่สบู่
เดี๋ยวตีเลย
คลิปนี้
อัน
เดี๋ยว
คลิปนี้ก็
นี้ยังเป็นก้อนๆนะบอก
ตีเลยเดี๋ยวตีเลย
จบลงแค่นี้นะค
สบู่ค่ะ
เนี่ย
ะ
หนู
เนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์
ขายสบู่ให้พี่